สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนมะค่าวิทยา วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันกับท่านผู้อำนวยการสมชายหมิ่นเพ็งนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนมะค่าวิทยาค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านนะคะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอ่าการบริหารสถานศึกษาค่ะ ขออนุญาตเริ่มถามคำถามแรกเลยนะคะ
ครับ
ค่ะทางโรงเรียนมะค่าวิทยานะคะ มีการบริหารทางฝ่ายบริหารทั่วไปยังไงบ้างคะ
เอ่อโรงเรียนมะค่าวิทยานะครับ ก็จะแบ่งงานตามโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษานะครับ ถ้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะครับนี่ ก็จะมีแบ่งเป็นฝ่ายย่อยก็เป็นสำนักงานบริหารงานทั่วไป งานสารบัญ งานบุคลากร งานสวัสดิการ งานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการเงิน งานพัสดุ งานแผนงาน งานควบคุมภายใน และก็งานสารสนเทศ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็จะมีคุณครูเป็นหัวหน้าฝ่าย แล้วแล้วก็มีลูกน้องในฝ่ายประมาณอยู่สามสี่คนนะครับ ในฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานทั่วไปในส่วนใหญ่แล้วก็จะรับผิดชอบ งานเกี่ยวด้านการเงินพัสดุนะครับ การเงินพัสดุ ก็จะมีคุณครูรับผิดชอบ ตอนนี้จะมีพนักงานจ้างตามภารกิจนะครับรับผิดชอบงานพัสดุ งานธุรการก็จะมีพนักงานจ้างตามภารกิจรับผิดชอบนะครับ อันนี้โรงเรียนของเราจะมีมีครูรับผิดชอบอีกท่านหนึ่งก็เป็นการเงินนะครับ เป็นครูเป็นข้าราชการการเงิน แล้วก็มีงานพัสดุก็จะมีคุณครูที่เป็นข้าราชการรับผิดชอบอีกท่านหนึ่งเป็นหัวหน้าพัสดุ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายการเงินนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกบริหารงานทั่วไปก็จะเป็น <coughs> เรื่องกับทั่วๆไปในโรงเรียนนะครับ ที่รับผิดชอบยกเว้นงานอื่นๆที่เข้ามาก็จะให้ฝ่ายบริหารงานทั่วไปเนี่ยรับผิดชอบนะครับ ทีนี้เราเราแบ่งฝ่ายเนี่ย ตามสี่ฝ่ายที่โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะแบ่งฝ่ายออกเป็นสี่ฝ่าย ก็จะมีงาน อันดับแรกอันดับแรกที่สำคัญคือวิชาการ งานวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานฝ่ายกิจการนักเรียน แล้วก็ส่งเสริมและบริการนะครับ ที่ที่เป็นงานของ โรงเรียนที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะส่วนฝ่ายบริการงานวิชาการนี่มีอ่าการบริหารจัดการยังไงบ้างอะคะ
ส่วนงานทางด้านวิชาการ นะครับ งานวิชาการ ก็จะแบ่งเป็นงานย่อยก็มี สำนักงานฝ่ายบริหารงานวิชาการ งานแผน งานฝ่ายวิชาการ งานพัฒนาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ งานส่งเสริมพัฒนาการเรียนการสอน งานสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี งานประกันคุณภาพ งานพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ งานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพ งานนิเทศภายใน งานทะเบียนนักเรียน งานห้องสมุด งานวัดผลประเมินผล งานแนะแนว งานทุนการศึกษา อันนี้ก็จะอยู่ในฝ่ายวิชาการนะครับ อันนี้ก็จะมีคุณครูมีเป็นหัวหน้าฝ่าย แล้วก็มีคุณครูอีก มีลูกน้องอีกในฝ่ายนั้น สามสี่ ท่านนะครับ นี่อยู่ในฝ่ายวิชาการ วิชาการก็จะมีคุณครูรับผิดชอบเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับ แล้วก็จะแบ่งย่อยเป็นงานเช่นงานประกันคุณภาพ งาน แผนจากการเรียนรู้นะครับ แล้วก็งานสอนต่างๆ เป็นงานวิชาการ ที่คุณครูและแต่ละท่านจะรับผิดชอบอยู่ ก็จะแบ่งฝ่ายก็จะมีประมาณสัก สามสี่ ท่านเนี่ยที่อยู่ในฝ่ายวิชาการนะ รับผิดชอบเกี่ยวกับการสอนการออกตารางสอนการนิเทศการอะไรต่างๆ ก็อยู่ในฝ่ายวิชาการนี่เราการเรียนจบการติดศูนย์รมสอะไรต่างๆนะครับ อันนี้งานของฝ่ายวิชาการ ที่สำคัญก็จะมีงานประกันคุณภาพนะครับ ประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน อันนี้ก็จะดูแลเรื่องการอะไรล่ะของสมสที่มาประเมินนะครับ มาประเมิน นี่คืองานวิชาการ
ค่ะสำหรับฝ่ายบริหารกิจการนักเรียนมีมีการบริหารจัดการยังไงคะ
ส่วนในฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน งานย่อยในฝ่ายกิจการนักเรียนก็จะมีสำนักงานฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน งานส่งเสริมแก้ไขความประพฤตินักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานคณะสี งานป้องกันยาเสพติดโรคเอดส์ งานส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน งานส่งเสริมประชาธิปไตย งานรักษาความปลอดภัยจราจร งานเครือข่ายผู้ปกครอง และก็งานประเมินผลฝ่ายกิจการนักเรียน อันนี้ก็เหมือนเดิมก็จะมีครูเป็นหัวหน้าฝ่าย แล้วก็มีคุณครูรับผิดชอบอยู่ในงานกิจการนักเรียนนี้นะครับ กิจการนักเรียนนี่มันส่วนมากเกี่ยวกับกิจกรรม กิจกรรมของนักเรียน ก็โดยรับผิดชอบก็เช่นงานกีฬา งานกีฬางานกิจกรรมเกี่ยวกับลูกเสือ งานกิจกรรมเกี่ยวกับ การนำนักเรียนไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยการคัดเลือกเด็กนักเรียนนะครับ รับรางวัลอะไรต่างๆ หรือกิจกรรมที่นำเด็กไปแข่งขัน ทักษะอะไรต่างๆ ก็จะเป็นฝ่ายอยู่ฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ ก็จะมีคุณครูรับผิดชอบอยู่ อย่างเช่นงานด้านฝ่ายปกครอง อันนี้ก็อยู่กิจการนักเรียน งานด้านยาเสพติด อันนี้ก็อยู่ฝ่ายปกครองไอ้ฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ อันนี้ก็มีคุณครูรับผิดชอบอยู่ ก็จะแบ่งคุณครูรับผิดชอบแต่ละฝ่ายละฝ่ายฝ่าย
ค่ะส่วนฝ่ายบริหารงานส่งเสริมและบริการนี่มัน
ส่วนงานสุดท้ายก็คืองานบริหารส่งเสริมและบริการ อันนี้ก็จะมีงานย่อยอยู่ก็มีสำนักงานฝ่ายบริหารงานส่งเสริมและบริการ งานอาคารสถานที่ งานสิ่งแวดล้อม งานชุมชนและบริการสาธารณะ งานนักการภารโรง งานกิจการสหกรณ์โรงเรียน งานประชาสัมพันธ์ งานโสตทัศนศึกษา และก็งานประเมินผลฝ่ายส่งเสริมและบริการ ส่วนใหญ่แล้วก็จะดูด้านอาคารสถานที่เป็นหลักนะครับ งานส่งเสริมและบริการเนี่ยดูแลโรงเรียนเกี่ยวกับการซ่อมแซมอาคารเรียนบ้านพักต่างๆที่อยู่ในงานส่งเสริมและบริการนะครับ อีกงานหนึ่งที่รับผิดชอบก็คือมีแผนผังการดำเนินงานก็จะมีคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ ร่วมกับผู้อำนวยการเป็นเลขาเนี่ยก็จะคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานแผนงานงบประมาณอะไรต่างๆ ก็จะผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ ที่จะทำแผนออกมาพัฒนาโรงเรียนนะครับ ทุกฝ่ายนี้จะต้องมีโครงการพัฒนานะครับ มีโครงการพัฒนาโรงเรียนในแต่ละปีงบประมาณนะครับอันนี้ก็จะมีคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ ก่อนที่จะเสนอองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มาอนุมัติเงินมาสนับสนุนให้กับทางโรงเรียน ส่งเสริมและบริการนี่มันเกี่ยวกับส่วนใหญ่จะอยู่ด้านอาคารสถานที่
อ๋อ
ดูแลการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารการดูแลเรื่องอุปโภคบริโภค
ค่ะ
ต่างๆในโรงเรียนอย่างเช่นน้ำประปาไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะดูแลกันช่วยกันตรงนี้ ก็จะแบ่งฝ่ายก็จะมีคุณครูเป็นหัวหน้าฝ่าย แล้วก็มีคนรับผิดชอบร่วมกันนะเนี่ยส่งเสริมและบริการก็จะดูแลเรื่องอาคารสถานที่พื้นที่ในโรงเรียน ซ่อมแซมอาคารปรับปรุงซ่อมแซมหรือว่าทำอะไรสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆในโรงเรียนก่อสิ่งก่อสร้างที่ดินสิ่งก่อสร้างก็จะอยู่ในฝ่ายส่งเสริมและบริการตรงนี้นะครับ
ค่ะจากการที่เราได้ฟังข้อมูลจากท่านผู้อำนวยการสมชายหงิมเพ็งนะคะ พวกเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารโรงเรียนอย่างมีประสิทธิผลค่ะ
อืม
ซึ่งทางโรงเรียนมะค่าวิทยานะคะก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาเป็นองค์ความรู้และในการทำงานในอนาคตค่ะ พวกเรานะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสมชายหงิมเพ็งนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ